ยูงทองงานไม้แกะสลักปิดทองชิ้นนี้นะครับ 1,200 มีค่าส่ง 250 ทั่วประเทศนะ งานนี้เห็นสีทองแบบนี้คืองานลงรักปิดทอง แล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกในช่วงท้ายคลิปนะครับว่าฟังก์ชันที่เขาเอาโฟมสีเหลืองมาติดไว้ข้างหลังนกยูงเนี่ยมันเพื่ออะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูขนาดกันก่อนครับ ขนาดความสูงของตัวนกยูงนะครับ วัดตั้งแต่ฐานจนถึงปลายปีกข้างบนเลยนะครับผม ความสูงจะอยู่ที่ 42 เซนนะครับ หน้ากว้างนะครับ ตัวฐานนะคือ 15 เซน งานนี้นะครับ นอกจากปิดทองเดินลายเส้นทองแล้ว ยังมีการประดับกระจกสีนะครับ สวยงามมากนะครับ ไม่ต่ำกว่า 1,000 ชิ้นนะครับผม ส่วนด้านหลังเนี่ยนะครับ บางท่านเนี่ยเขาจะเอาไว้สำหรับประดับตกแต่งดอกไม้ในโรงแรมแล้วก็รีสอร์ทนะ หรือบางท่านนะครับเขาก็จะเสียบพันธบัตรนะครับ หรือว่าเสียบแบงค์นะครับ ก็จะกลายเป็นนกยูงกระถินนะครับ สวยงามไปเลยทีนี้ ก็คือมีนกยูงตรงกลางใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นพันธบัตรเนี่ยแผ่ออกมารอบๆเลย พอจะนึกภาพออกเนาะ หรือจะ adapt ไปเป็นอย่างอื่น อันนี้ก็ตามไอเดียของพี่ได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่อยากได้โฟมใช่ไหมครับ เราก็แค่แกะโฟมออกแค่นั้นเอง ง่ายเลย นกยูงไม้งานแกะสลักความสูง 42 เซน ฐานหน้ากว้าง 15 เซนชิ้นนี้นะครับ 1,200 นะ มีการจัดส่งด้วย 250 ไม่เกินนี้นะครับ ทั่วประเทศนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ แคปภาพนี้เอาไว้นะครับ คลิกไปที่ลิงก์ตรงหน้าโปรไฟล์ครับ ส่งภาพนี้พร้อมกับที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวน้องเขาจะดำเนินการจัดส่งให้ใช้ระยะเวลาไม่เกิน 2-3 วันถึงที่หมายปลายทางเด้อ